เลยต้องมาแกะดูนะครับ เป็นอะไรบ้าง มันต้องมีต้นเหตุครับ ดูที่มีอะไรไหม ไอ้ยาเจอแล้ว ผมว่าแล้ว นี่ไง ไอตัวต้นเหตุมากัดขาดหมดเลยตัวเองก็พีชีพเลยทีนี้ โอ้โห แย่เลยนะครับผมอันตรายมากครับหนูนี่นะครับเมื่อวานนี่ไปปล่อยแล้วตัวหนึ่งไอตัวนี้มาพีชีพครับ ปัญหาใหญ่แล้วครับผม ในห้องคอมนี่ ทั้งกัดสายออกสายแลนอันนี้มาเล่นกับไฟครับ อันตรายมากครับ มีไฟเข้ามา เขามากัดนะครับ มันก็เลยเชื่อมโยงหากันได้ พีชีพเลยครับตัวนี้ไว้เนาะ โอ้ กลัวไฟอยู่ครับผม โอ้สุดๆร้อนๆเลยครับผม อุ่นๆอยู่เลยครับ ยังหายใจอยู่เปล่า โอ้ โอ้ โอ้โอ้จับเนียนเลย จับเนียนมากเลย โอ้ แตกหมดเลยพี่น้องเหม็นเลยครับ มันกัดออกหมดเลยครับผม อันตรายมากๆเลยครับผม ต้องแก้ไขปรับปรุงด่วนครับ ไม่ให้มันเข้าให้ได้ มันเข้าข้างบนครับผม ตรงนู้น ให้นายช่างใหญ่มาทำระบบไฟนะฮะห้องคอมพิวเตอร์นะครับลูกจะได้เรียนหนังสือหนังหาครับผม อันตรายครับอันตราย เพราะคุณหนูตัวเดียว อิ้ว เพื่อความปลอดภัยครับผม
อะไรอะไรก็ซ่อมได้ ขอบคุณนักการมนตรีนะครับผมที่มาซ่อมระบบไฟให้กับลูกๆ สามารถเรียนคอมพิวเตอร์ได้ปกติครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ